นี่ฮะวันนี้มีรถสามคัน สามทศวรรษเลยเริ่มจาก ดี ที ร้อย ดี ที ร้อยนะฮะ ปีประมาณปี ยุคเจ็ดสิบถึงแปดสิบนะ ดี ที ร้อยแล้วตามมาด้วย เอ็ม ที เอ็กซ์ ประมาณยุคแปดสิบขึ้นไป สุดท้ายไปที่ เค ดี เอ็กซ์ นะฮะ เค ดี เอ็กซ์ ตัวนี้ ปีเก้าสิบขึ้นไปนะครับเป็นสามทศวรรษวันนี้ เนี่ยอันนี้รถคุณปู่อะ สตาร์ทมือด้วย ตอนนี้ขึ้นไปสองคันแล้วนะฮะ เหลืออีก ดี ที คันหนึ่งมารอตั้งแต่ สิบโมงนัดไว้เจ็ดโมงตอนนี้ ยังไม่ได้ไปทิ้ง
มึงจะซ้อมนี่หรือมึงจะไปซ้อม
นี่ฮะนี่ฮะกำลัง
หมวยเล่าเก้าก่อนกูก็เลยเด้งเลย
โม โมดีที พร้อมเดินทางไป ปิดท้าย ตอนนี้เรามาพักกินข้าวก่อนนะฮะก่อนที่จะทำการขึ้นเขากระโจม ตอนนี้อยู่ที่ตัวสวนผึ้งแล้ว
น่าเชื่อว่าแค่ดูหม้อข้าวแกงแล้วดึงให้คนไปกินร้าน
ตอนนี้ถึงแล้วนะครับถึงที่วัด เขากระโจมนะฮะเดี๋ยวเตรียมเอารถลง ตอนนี้ก็รถลงสามคันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวทำการเปลี่ยนรองเท้าแล้วก็ออกเดินทางกัน ไงพร้อมไหมเนี่ย
ดูชุดซะก่อน
อืมเป็นไงพร้อมไหมพร้อมไหมเก้าพร้อมนะพร้อมหมดนะไม่พร้อมก็ต้องบังคับให้พร้อม ตอนนี้ก็เตรียมตัวกันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว เราก็ไปขึ้นเขากระโจมกัน ตกผาแดงกับวิวสวยๆ พี่ตูนดูวิวสวยนะ วิวมันสวยดิ
เขากระโจมมีน้ำตกด้วยเหรอ
นี่
ส่วนใหญ่มา นี่ส่วนใหม่มาไม่ถึงเขากระโจมครับ
ส่วนใหญ่จะไม่รู้ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะเลยไปไงไม่เลี้ยวขวาเข้ามาตรงป้ายน้ำตกผาแดงก่อน
ตรงนี้สวยมากครับ มาถึงเขากระโจม
วิวสวยนะ นี่ฮะให้ดู จะเดินลงไปแล้วนะ ว้าวสวยอ่ะ อืม คนเห็นไหมทุกคน มันเป็นสีแดงๆน้ำตาลน้ำตาลนะ เห็นไหม
ดูเขากระโจมครับนี่ ตกได้ยังไงก็ดูเอาละกัน
ไป เดี๋ยวกล้องแตกโอ้ย อีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบหล่น กู โอ้ยเกือบหล่นฮะ สูงมิดหัวผมเมื่อกี้ ต้องถลายลงไป เอ้ย มือถือแตก อืม สวยไหม ดูความสวยของผานี้มัน มีลักษณะลาดนะสูงมากเลยนะเนี่ย ผมว่ามันสวยธรรมชาติค่อนข้างที่จะรังสรรค์ให้น้ำตกที่นี่มีความเป็นเอกลักษณ์มากๆเลย มันเป็นร่องหินโตกลงไปนะไหลจากน้ำตกลงมา เออดี มาถึงตอนขึ้นแล้วเราจะขึ้นยังไงกันดี ลื่นด้วยสูงด้วย ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เนินแปดร้อยเราผ่านเนินพันกันมาแล้วแล้วก็มีปัญหา เอ็ม ที เอ็กซ์ โซ่หลุดนะฮะไม่มีตัวของโซ่ไง
แข็งตึงนะทำตรงนั้นจะหย่อน อย่าหย่อนเลย
นี้นะครับมาที่จุดชมวิวกัน นะครับเหลืออีกเนินเดียวนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ เอามาแวะพักก่อนนะ จุดชมวิว ตรงนี้ เนินเก้าร้อย นี่ สวยงามมีหญ้า
พอหน้าฝนสี่โมงสิบโมง
ฮะ ตอนนี้นะครับ พวกเราสามคันก็มาถึงจุดหมายปลายทางก็คือตชดหนึ่งสามเจ็ดเขากระโจมเป็นสถานที่ที่มันสุดแดนตะวันตกนะ บรรยากาศก็ไม่มีคนนะมีมาเนี่ยมีพวกเราสามคันเอง ปกตินี้สมัยก่อนผมมานี่โอ้โหคนนี้เพียบไปหมดเลย นี่ฮะ มากันสามคัน แล้วก็ข้างบนก็มีสามคันจริงๆไม่มีคนอื่นเลยเป็นไง
ฮะ เง่าอ่ะดิ
เขากระโจม
หายไปไหนกันหมดหรือว่าเราขึ้นมาช้าไป
ปกติคน สงสัย กว่าจะเริ่มกว่าจะมาถึงนี่ก็บ่ายสามแล้ว
ได้มาเช้าเช้า
เป็นไงพอได้ไหม นี่ฮะ
ใครใครว่าไม่โหดผมว่าโหด
อดีตเนี่ยตัวแข่งตัวกระโดดเนินเนี่ย
ตัวกระโดด ตัวกระโดดไอ้นี่ดิ
เนินไม่ว่าขอให้มาเถอะได้ทุกเนิน